สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชม พบกับช่อง เจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุด คุณสันตติกุล ได้มีการโพสต์ข้อความ ลงในกลุ่มพลังบวก วี หนึ่ง โดยได้มีการโพสต์ข้อความว่า คนของฝั่งจำเลยพล ถอนตัวออกจากบ้านกกอกอีกสองราย สองรายที่ว่า เป็นยูทูบเบอร์หนึ่งราย คือต้นฮักกกอก ที่บอกไว้หลายวันแล้ว ว่าจะอำลากกอก วันนี้ขนของกลับกรุงเทพมหานครจริง ส่วนอีกรายคือร้านกาแฟกกอก เจ้าของร้านบอกว่า ทุกวันนี้หาเงินยากยิ่งกว่าอะไร ร้านเราถ้ามีนักท่องเที่ยวมาบ้าง ก็ยังพอขายได้ มี เอฟ ซี สนับสนุน เหมาน้ำ เหมาอาหาร แต่พอเงินมันหายาก รายได้มันก็น้อยลง เราก็ต้อง ดิ้นรนไปอยู่ในเมือง เราไม่ได้หนี เราย้ายเพื่อการเติบโต ถ้าอยู่แล้วทำมาหากินไม่ได้ เราก็ต้องดิ้นรน เลี้ยงท้อง เลี้ยงครอบครัวเรา ประกาศเซ้งร้านนะคะ ใครสนใจ ใครต้องการเช่า เราเตรียมเซ้งร้านเรียบร้อย ใครสนใจ อยากมาอยู่ที่กกอก เราลงทุนไปเยอะ มีแต่หนี้ หนี้ท่วมหัว ส่วนต้นหักบอกว่า ถ้ามีโอกาสจะกลับมากกอก ขอไปช่วยน้าขายของ และจะกลับไปเยี่ยมแม่ด้วย คุณสองคนคิดถูกแล้วครับ อยู่ไปก็ไม่มีอนาคต การมาอาศัยค้าขาย อาศัยทำรายได้ โดยอิงกับกระแสความนิยมในตัวจำเลย มันไม่ยั่งยืน ทุกวันนี้มันมีแต่จะดิ่งลงดิ่งลง อย่าลืมเขาเป็นจำเลย คดีฆาตกรรมเด็กนะครับ ยิ่งนานวัน ความจริง ยิ่งถูกเปิดออกมา ใครอยากจะสนับสนุนจำเลยคดีฆ่าเด็กครับ หลังจากที่โพสต์นี้ได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า ก่อนหน้านี้กำไรได้ไปเท่าไหร่ ฮ่าฮ่าฮ่า วันล่มสลายใกล้เข้ามาแล้ว ใกล้เข้ามา ทุกนาที ใช่ครับ คนที่ ชีวิตอยู่ดีๆแล้วพลิกผัน จะฟังเพลงวิ่งว่าว ของคำมอด ให้ขึ้นใจ ซ้ำๆว่า เวลามีลมมันก็ลอยได้นาน ถ้าลมหมด ว่าวก็ไม่มีเสน่ห์ให้ดู ไม่มีหน้าไหน จะยืนยงอยู่ร่ำไป มีขึ้นและลง เหมือนน้ำทะเล ผมว่าเปรียบได้กับคนที่เย่อหยิ่งและไม่สำเนียกตัวเองมันเป็นสัจธรรมครับโดยเฉพาะ คนที่ ไม่อยู่ในศีลในธรรม แบบสองผัวเมียคู่นี้ครับ เอฟ ซี สงสารบ้าง โอนเงินเพิ่มเติมหน่อยนะครับฮ่าฮ่าฮ่า คนที่เห็นผิดเป็นชอบเห็นกงจักรเป็นดอกบัว ท้ายที่สุด ก็มีแต่ล่มจม ไม่เจริญหรอกครับ ค่อยๆออกไปแล้ว ออกไป ทีละคนสองคน เดี๋ยวก็หมดไปเอง เห็บหมาต้องโดนยาแรงฮ่าฮ่าฮ่า ความจริงเริ่มเปิดเผย คนดีๆเขาทำมาค้าขาย ก็คงอยู่ยาก เพราะจำเลยมีบริษัทขายสินค้าตัวเอง เอฟ ซี ก็ตาสว่าง เจ้าของที่ดินบอกจะสร้าง ตลาด ให้คนเช่าคงต้องพับโครงการ เก็บ จะไม่มีคนโง่ๆมาเยี่ยมจำเลยนิสัยแย่ๆ ปากดีชอบเนรคุณคน คนที่เคยช่วยเหลือยามยาก แล้วโกหกหลอกลวงเอาดีใส่ตัว ทำให้คนสงสาร เพื่อผลประโยชน์ของตัวเองแสดงละครเก่งทั้งผัวทั้งเมีย ไม่มีความจริงใจกับใครนอกจากเงิน และผลประโยชน์ต่างๆไม่ตอบแทนใคร หมดผลประโยชน์พ่อจำเลยเขาก็เขี่ยทิ้ง ไม่ใหญ่ดี รอยนี้จริงใช่ไหมคะ ไปแล้วไปลับไม่กลับมาฮ่าฮ่าฮ่า ขนาดเสี่ยชัด ก็ได้กลับไปขายหน่อกล้วยเหมือนเดิมคนที่ดังเพราะกระแสโซเชียล ไม่มียั่งยืนสักคนหรอกครับ รีบรีบไปให้หมดเลยครับชาวบ้าน เขาจะได้อยู่กัน แบบมีความสุขเหมือนเมื่อก่อนครับ พอหมาใกล้ตาย บรรดาเห็บหมัดก็กระโดดหนีอีกหน่อยจะเหลือแต่ไอ้สองผัวเมีย กับพ่อเฒ่า เมื่อก่อนคนคึกคักที่หน้าบ้านของไอ้จำเลยแต่ตอนนี้ แม้หมาแม้แต่หมา ก็ยังไม่วิ่งผ่าน เริ่มเสื่อมลงทุกวันทุกวัน มันเป็นสัจธรรมของชีวิตล่ะครับ ชีวิตมีขึ้นมีลง ตอนนี้กระแสจำเลย ตกอับสุดๆครับ รู้ว่ากองขี้หมา แล้วยังไปอยู่ไกล ก็คงดมกลิ่นเหม็นทุกวันล่ะครับ จะบ้าหรือไงคะ คนยังมีแต่นี่ ใครเขาจะไปเซ้งร้านคุณคะ พอกันทีเถอะค่ะ พี่กลับบ้านเถอะ ใครที่อยู่แวดล้อม จำเลยคดีฆ่าเด็ก หากยังมากราบไหว้คนบาป คนกราบก็บาป อยู่ดี อยู่ไปก็ไม่เจริญหรอก หนีไปเถอะ ไปกราบพ่อแม่ ตัวเองจะดีกว่าครับ ตกลงเจ๊งหรือเซ้ง พูดแบบนี้ใครจะมาทำต่อคะ ไม่ใช่ แค่เงินมันหายากอย่างเดียวนะ เป็นเพราะพวก เอฟ ซี เขาเริ่มตาสว่างแล้วค่ะ เขาเริ่มตาสว่างมากกว่าค่ะ ความจริงหลายๆอย่าง เริ่มเปิดเผย คนเขารู้พฤติกรรม ธาตุแท้ต่างๆ แล้วนะคะ ธาตุแท้ของจำเลย ที่แท้จริง ในที่สุดก็โผล่จนได้ รวมกันเราอยู่ แยกหมู่เราตาย รวมกันถ้าไม่ทำอะไร ทำอะไรแยกกันไปตาย ดีกว่าอยู่ ฮ่าฮ่าฮ่า รีบรีบถอนตัวเถอะค่ะ แล้วมานั่งทบทวนดูว่า เขาเป็นคนอย่างไร ฮ่าฮ่าฮ่า สมควรแล้วครับ สมควรกลับบ้านได้แล้ว ใครจะไปคบจำเลย ทำมาหากิน ด้วยลำแข้ง ของตัวเองจะดีกว่าครับ หมดดัง แล้วก็ดับสิครับ อันนี้ก็คือความคิดเห็นจากชาวโซเชียลนะคะ สวัสดีค่ะ